สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้มีไพ่สามใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี้ให้เลือกนะคะ กับหัวข้อนะคะ topic ที่ว่าเขาชอบคุณตรงไหนไพ่สามใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เขาเป็นใครแม่เพลินไม่รู้แต่ว่าตัวตนของเราเนี่ยเขาชอบเราตรงไหนแล้วกันนะคะไปปรับใช้อะไรที่ใช่ปรับใช้ถ้าไม่ใช่ไม่สบายใจไม่ตรงไม่เหมือนวางแม่เพลินลงค่ะหนึ่ง สองและสามเลือกได้หรือยังคะติดตามแม่เพลินไว้ก่อนด้วยค่ะคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะเขาชอบคุณตรงไหนคะดูจากหน้าไพ่แม่เพลินคิดว่าเรากับเขาหรือว่าเออเขานะคะชอบคุณตรงที่ว่าเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆตรงไปตรงมาและมีความเป็นเด็กหมายถึงว่าสดใสร่าเริงนะคะมีอะไรพูดกันได้พูดกันได้สบายๆไม่มีอะไรปิดบังกันนะคะและนะคะ ขอเปิดไพ่เสิร์ฟหนึ่งใบได้ไหมคะเป็นคนตรงไปตรงมาทำอะไรจริงจังชัดเจนค่ะค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะนะจ๊ะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามคุณผ่านพ้นไปได้มองว่าเป็นคนที่ เหมือนเราเหมือนเรามีความรับผิดชอบนะคะไม่เพิ่งคิดว่าเขามองเราที่เราเป็นคนเก่งดีกว่านะคะน่าจะมองเราที่เราเป็นคนเก่งดูดีเลยนะคะะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองค่ะเขาชอบคุณตรงไหนคะ ชอบคุณตรงที่ว่านะคะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนใส่ใจครอบครัวและใส่ใจเพื่อนฝูงรอบๆข้างค่ะเป็นคนอบอ้อมอารีก็ได้นะคะนะและเป็นคนค่อนข้าง ทำอะไรจริงจังมีความรับผิดชอบนะคะและชอบคุณตรงไหนอีกเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนมีความรับผิดชอบมากๆดังนั้นถามเขาชอบคุณอย่างไรชอบคุณที่นะคะรักครอบครัวด้วยนะคะแม่เพลินว่าโดยรวมค่อนข้างดีนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้หรือเป็นแฟนคุณแหละนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามไว้ค่ะเขาชอบคุณตรงไหนคะไพ่ขึ้นมาว่าตัวเราเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์และ friendly เลยทีเดียวค่ะนะจ๊ะนะและชอบคุณตรงไหนอีกค่ะ Six of Cups คนนี้อาจจะเป็น คนรักเก่าเป็นเพื่อนฝูงเราเป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้ที่กลับมาก็ได้ค่ะในในในคนที่เลือกกองที่สามนะ และถามว่าเขาชอบตรงไหนเรามีเสน่ห์หรือว่าเรามีเสน่ห์มากขึ้นเราดูดีมากขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ค่ะไพ่ขึ้น The Empress ค่ะตัวเรานะคะไม่เป็นว่านะคะ ถ้าไม่โสดก็อาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนก็ได้ช่วงนี้มีเสน่ห์จริงๆมองว่าเขาคนนั้นนะคะชอบคุณตรงที่ว่าเรานะคะตัวเราอาจจะผ่านอุปสรรคอะไรมานะคะและทำให้เรารู้สึกว่าเข้มแข็งมากขึ้นเขารักไม่เพิ่นใช้คำว่ารักเนาะเขารักคุณที่แบบเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งและมีเสน่ห์ค่ะนะจ๊ะเอาเป็นว่านะคะ สามกองที่ผ่านมาอะไรที่ใช่ปรับใช้ถ้าไม่ใช่ไม่สบายใจวางแม่เพลินลงอย่าลืมเม้นให้กับแม่เพลินด้วยใครที่ยังไม่ติดตามติดตามแม่เพลินไว้ด้วยค่ะนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ